อ่ะก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกๆคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง MUMMY CHANNEL อีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะอ่ามื้อนี้สิมาลองเกมใหม่ของค่าย พี จี กันเนาะเอาเป็นว่าเอาเป็นเสือทองกันแล้วกันเนาะอีกอันหนึ่งก็เป็นหนูทองทุนที่ หนึ่งพัน บาท อีกอันหนึ่งก็เป็นวัวทอง อันนี้ก็เป็นเสือทองนะคะ ทุน หนึ่งพัน บาท ขยับเบ็ดไปที่เอาเก้าก็แล้วกันเนาะอ๋อน่าจะไหวไหวไหมไม่ไหวเอาแปดดีกว่าถ้างั้นนะ <laughs> ทุน หนึ่งพัน บาทของเรา ไปดูกันเลยชึบฟีเจอร์ฟีเจอร์ทอง สวย ไม่สวยหรอก สวยพูดว่าสวยเฉยๆ เพราะว่าแอดมาสวย <laughs> อ่ะ อันเกมนี้แอดกันเล่นเป็นเวลาห้าโมงเช้าเนาะมื้อนี้นะห้าโมงเช้าสิบเอ็ดนาฬิกามื้อนี้มาสายอีกแล้ว คนดูบอกว่ามาช้าดีกว่าไม่มาวะนะ <laughs> ดอกนี้เข้าไปแล้ว big win ไปแล้วนะคะทุกคน big win ไปที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทเนาะอือหือเข้าว่าแตกดีเกมนี้นะอ่ะแอดซิลองเบิ่งดูทุน หนึ่งพัน โอ้ขึ้นมา หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมละชึบอืมฟิวเจอร์นี้เกือบเข้าอุ้ยกลายไปแล้ว เกือบเข้าชุบมีแต่เกือบแต่บ่เข้านะคะ <laughs> ไปต่อจ้าชุบมับนั่นไงแปดบาทดอกนี้ชึบอือหือวินนี่แปดบาทชนะแปดบาทอ่ะอันนี้ต่อด้วยอันนี้สิบเจ็ดบาทหกสิบชึบอ่ะต่อด้วยส้มอือหือยังไงเอ่ยลงไหมเอ่ยนั่นไงได้มาที่ยี่สิบแปดบาทดอกนี้ชึบอันนั้นข้อตัวทองทองเอ็ดข้อตัวทองทองนะ <laughs> ชึบนั่นไงขอได้ขอได้จริงๆนะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็ข้อไปสลับฟุกขนาดเลย big win ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทเนาะอ่ะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แล้ว ทุนของเรา หนึ่งพัน บาทเนาะชึบชึบอือหือทองลงตัวแพงลงสวยมากดูสิเสือจะกระโดดเหมือนหนูเหมือนวัวไหมชึบนี่ไงได้มาที่สิบสองบาทมีอีกบอคอสวยๆได้ส้มมาเนาะชึบอือหือ ชึบ อ่ะ ส้มอีกละ ชึบ อืม เลยมาอันนึงเนาะ ชึบ ต่อไป เรื่อยๆจ้า อือ อุ้ย ฟีเจอร์ทองเขาเต็มนะ สวยก็สวย บอมีมาเชื่อมให้เฮาอีกเลยเนาะ ชึบ อ้าว จะกระโดดไหม อืม ไม่กระโดดหรอก มันขี้ตัว มันขี้ตัว มันบอกกระโดดให้ง่ายๆหรอก ชึบ มา สิเล่นแต่คือเข้าบ่เนาะแอดนะ เกียงไปแล้ว คลิป อี พี มื้อเช้านี้ก็เกียงไปแล้ว ชึบ จะมาไหม จะมาไหม โอ้ โอ้โห นี่ไงสิ่งที่แอดต้องการ แต่ว่าแอดคอเต็มนะ เป็นเก้าตัวเลยนะ บิ๊กวินที่ร้อยหกสิบจ้า เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วนะคะเพื่อนๆ ชึบ ได้มาอีกแล้ว บิ๊กวินมาอีกแล้ว ตัวนี้นะ ตัวนี้อาจสิแพงกว่าตัวนั้นเห็นบ่ อือหือ อือหือ เมกาวิน ได้มาที่เท่าไหร่ ไปดูกัน สี่ร้อยสี่สิบ super mega win โอเค เป็น พันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทเนาะ ทุน ห้าร้อย อ่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง MUMMY CHANNEL เด้อจ้า